เราจะ สืบสานรักษา และต่อยอด และครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อ ประโยชน์สุข แห่ง อาณา ราษฎร ตลอดไป
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระราชทานพระราชดำริ ชี้แนวทางการดำเนินชีวิตแก่พสกนิกรชาวไทย ตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ ภายหลังได้ทรงเน้นย้ำแนวทางแก้ไข เพื่อให้รอดพ้น สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง ยั่งยืน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ จากความสำคัญของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชา และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ โรงเรียนท่าลี่วิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมเพียงแห่งเดียวในอำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย ได้ตระหนักถึงความสำคัญ และความจำเป็นในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบูรณาการ ในการจัดการเรียนรู้ และการบริหารจัดการ รวมถึงการสร้างเครือข่ายทั้งในสถานศึกษา และภายนอกสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงให้กับลูกๆนักเรียน โดยมีวิสัยทัศน์คือ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนท่าลี่วิทยา จัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่โรงเรียนมาตรฐานสากล
การบริหารโรงเรียนท่าลี่วิทยาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีเป้าหมายสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอน ผู้เรียน คณะกรรมการสถานศึกษา รวมถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จะต้องมีความตระหนักรู้ มีความเข้าใจ สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง จนเป็นวิถีชีวิตประจำวัน และวิถีชีวิตการทำงาน ดิฉันได้มีโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านดรวิวัฒน์ ศัลยกำธร ผู้ก่อตั้งมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ โดยมีความสนใจในโครงการโคกหนองนาโมเดล จึงได้สร้างแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนในพื้นที่ของตนเอง ชื่อว่าไร่สัจจะและไมตรี โคกหนองนาผอ.หญิง ดิฉันมุ่งมั่นที่จะนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ มาใช้ในการบริหารสถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรมที่มีชื่อว่าการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา โดยใช้รูปแบบท่าลี่วิทย์โมเดล สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน พวกเราชาวท่าลี่วิทยา มีความพร้อมในการประเมินเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
โรงเรียนท่าลี่วิทยาได้มุ่งมั่นในการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการขับเคลื่อนพัฒนาและการดำเนินงานของทุกฝ่าย เพื่อพัฒนาคุณภาพการบริหารการจัดการ คุณภาพการจัดการเรียนรู้ และคุณภาพของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ทั้งนี้ โรงเรียนท่าลี่วิทยาได้กำหนดทิศทางการพัฒนาสถานศึกษา สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้พัฒนาครูให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และส่งเสริมให้ครูได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทุกวิชา รวมถึงส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการ พี แอล ซี เพื่อบูรณาการและขยายผลต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมอานนท์อาสาสอน รองผู้อำนวยการโรงเรียนท่าลี่วิทยา รับผิดชอบ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ และกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนครับ โรงเรียนท่าลี่วิทยาได้จัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษา ทั้งด้านอาคารเรียน สิ่งแวดล้อมให้มีความปลอดภัย ร่มรื่น เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ มีแหล่งเรียนรู้ห้องศาสตร์พระราชา ที่เปิดให้นักเรียนชุมชน และหน่วยงานภายนอกใช้ประโยชน์ร่วมกัน มีฐานการเรียนรู้ที่เสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงจำนวน ห้า ฐานการเรียนรู้ ได้แก่ฐานที่ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้สวนของพ่อครับ ฐานที่ สอง ฐานการเรียนรู้ศิลป์สร้างสรรค์ครับ ฐานที่ สาม ฐานการเรียนรู้เอกลักษณ์การไหว้อย่างไทยครับ ฐานที่ สี่ ฐานการเรียนรู้ซุปเปอร์แมทสุดยอดนักคณิตท่าลี่วิทยาครับ และฐานที่ ห้า ฐานการเรียนรู้มัคคุเทศก์น้อยอย่างไกลครับ
โรงเรียนท่าลี่วิทยา ได้พัฒนาครูทุกคนให้มีความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถอธิบายและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต ในด้านการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการพัฒนาหลักสูตร ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการเรียนรู้ จัดทำสื่อ ถอดบทเรียน และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม สอดคล้องกับบริบทภูมิสังคม ผู้เรียน ท้องถิ่น และพหุวัฒนธรรม รวมทั้งสอดคล้องกับวิถีชีวิตจริง และโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างเหมาะสม และสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา จนทำให้ครูมีนวัตกรรม รูปแบบ หรือวิธีการจัดการเรียนรู้ที่เป็นแบบอย่างที่ดี สามารถขยายผลไปยังสถานศึกษา หรือหน่วยงานอื่นๆ และได้รับรางวัลทั้งในเขตระดับพื้นที่การศึกษา ระดับชาติ หรือองค์กรอื่นที่เกี่ยวข้อง
ขอเจริญพรอาตมาพระครูสุธรรมวุฒิวงศ์เจ้าวาดวัดวุฒาราม บ้านโนนสว่าง เจ้าคณะตำบลหนองผือเขตสอง โครงการเศรษฐกิจพอเพียงถือเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งที่ทางโรงเรียนของเราได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เพื่อเสริมสร้างปลูกฝังคุณธรรมให้กับลูกๆนักเรียน ได้รู้จักใช้ชีวิต ควบคู่ไปกับการศึกษา ผู้อำนวยการทุกๆสมัยตามที่พระอาจารย์ได้เป็นคณะกรรมการสถานศึกษามาทุกท่านก็นำเศรษฐกิจพอเพียงนะเข้าไปใช้ในโรงเรียนสานต่อกิจกรรมโครงการนี้เรื่อยมามาจนถึงผอ.คนปัจจุบันของท่านเฉลิมพรราศีชัยเนี่ย และทีนี้ทางวัดเรามีกิจกรรมงานบุญงานกุศลเราก็ขอความช่วยเหลือไปทางโรงเรียนทางโรงเรียนก็สนับสนุนมาด้วยดีโดยการนำพาลูกๆนักเรียนเรามาร่วมกิจกรรมทุกครั้งที่ทางพระอาจารย์ทางชุมชนของเราได้ขอความอนุเคราะห์ไปไม่ว่าจะเป็นผอ.ก็ดีคณะครูก็ดีนักเรียนก็ดี ได้ร่วมกันมาทำความสะอาดในบริเวณชุมชนของเราด้วยทางวัดของเราด้วยแล้วก็เป็นการปลูกฝังประเพณีที่ดีงามจะได้มีความรู้คู่ไปกับคุณธรรมที่จะต้องอยู่ประจำใจของแต่ละคนด้วย
โครงการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในฐานะของคณะกรรมการสถานศึกษานั้นนะก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมตั้งแต่ในเรื่องการวางแผนแล้วก็ดำเนินการขับเคลื่อนกันมาโดยตลอดได้ให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะต่างๆนะเป็นโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราพระองค์ท่านได้พระราชทานเอาไว้ให้โรงเรียนท่าลี่วิทยาก็เป็นอีกหนึ่งสถาบันทางการศึกษาที่ให้ความสำคัญนอกจากทางด้านวิชาการโดยตรงแล้วนะครับไม่ว่าหลักการนะหรือว่าวิชาการหรือทฤษฎีในการที่เราจะมาปฏิบัตินะโครงการเหล่านี้ได้เราก็ต้องมีความรู้ นอกจากนี้ผมคิดว่าโครงการนี้นอกจากจะสร้างเครือข่ายแนะนำให้โรงเรียนได้ขยายเครือข่ายไปสู่สถานศึกษาซึ่งเป็นในระดับประถมศึกษาซึ่งเป็นเครือข่ายของเราแล้วเนี่ยในบทบาทหนึ่งที่ผมได้รับอยู่ในชุมชนก็จะเอาความรู้จากกิจกรรมโครงการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปขยายสู่ชุมชนด้วยอีกทางหนึ่งอันนี้เป็นความมุ่งหวังที่เรา คิดเอาไว้ในบทบาทของคณะกรรมการสถานศึกษาครับ
นักเรียนโรงเรียนท่าลี่วิทยาทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจ ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปใช้ในการดำรงชีวิต นักเรียนแกนนำทุกคน มีทักษะการทำงาน ทักษะการคิดวิเคราะห์ มีอุปนิสัยพอเพียง สามารถถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และบูรณาการศาสตร์การพัฒนาสามศาสตร์ในการทำกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง สามารถปฏิบัติตนให้มีคุณสมบัติของคนไทยที่พึงประสงค์ ตามพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ รวมทั้งมีจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดี สามารถปฏิบัติตนพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม ธำรงรักษาวัฒนธรรมอันน่าภาคภูมิใจของท้องถิ่นและประเทศชาติ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลจากการแสดงความสามารถทางด้านต่างๆ ทั้งระดับจังหวัด ภูมิภาค และระดับชาติ ฐานการเรียนรู้สวนของพ่อ เป็นฐานการเรียนรู้ที่นอกจากจะเป็นสถานที่ในการพักผ่อนหย่อนใจแล้ว ยังแฝงไปด้วยความรู้ผ่านภาพวาด ที่จะทำให้นักเรียนและผู้ที่สนใจได้เรียนรู้โครงการในพระราชดำริ ศาสตร์พระราชา ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และความรู้ทางพฤกษศาสตร์ ที่แฝงเอาไว้ให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ฐานการเรียนรู้สิ่งสร้างสรรค์ เป็นฐานการเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะสมัยใหม่ รวมไปถึงการนำไปผสมผสานเอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ของชุมชน โดยการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านกระบวนการทางศิลปะอย่างสร้างสรรค์ เกิดเป็นผลงานที่สมบูรณ์ ทันสมัย และทันต่อกระแสโลกในปัจจุบัน ฐานการเรียนรู้เอกลักษณ์การไหว้อย่างไทย เป็นฐานการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้ตระหนัก และเห็นความสำคัญของการไหว้ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมอันดีงาม ที่ถือเป็นเอกลักษณ์ของชาติ ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสากล บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้นักเรียนรู้จักการมีมารยาทต่อผู้อื่น และเป็นพลเมืองดีในสังคม ฐานการเรียนรู้ซุปเปอร์แมท สุดยอดนักคณิต ท่าลี่วิทยา เป็นฐานการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการศึกษา โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ผ่านกิจกรรม เอ แมท ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้คณิตศาสตร์อย่างสนุกสนาน จากกิจกรรมซุปเปอร์แมท สุดยอดนักคณิต และสามารถถ่ายทอดความรู้ที่ตนมี ได้ในกิจกรรมซุปเปอร์แมทออนทัวร์ เป็นการสร้างองค์ความรู้ ความพอประมาณ มีภูมิคุ้มกัน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิต ฐานการเรียนรู้ยังไกด์ โรงเรียนท่าลี่วิทยา จัดการเรียนรู้ยังไกด์ผ่านการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติจริง ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีน โดยใช้สื่อการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น การจำลองสถานการณ์ในห้องเรียน บูรณาการศาสตร์สากล ผสานความเป็นไทย มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ เพื่อเป็นรากฐานในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพในอนาคต จากการดำเนินงานในการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนท่าลี่วิทยามีเครือข่ายการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ให้กับหน่วยงานที่เข้ามาศึกษาดูงานได้ มีความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนและหน่วยงานภายนอก ทำให้ได้รับความไว้วางใจ และได้รับการสนับสนุน ส่งเสริมการดำเนินงาน ซึ่งส่งผลทำให้การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ชุมชนมีความชื่นชม ไว้วางใจ ยอมรับ และศรัทธา สามารถขยายผลและเป็นแบบอย่างในการพัฒนาให้กับสถานศึกษา ตลอดจนหน่วยงานภายนอกอื่นๆในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไป พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่เก้า ได้ทรงมีพระราชดำรัสไว้ว่า เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือน ตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระราชดำรัสดังกล่าว โรงเรียนท่าลี่วิทยา จึงมุ่งมั่นที่จะสร้างเสาเข็มอันมั่นคง ให้มั่นเป็นหลักชีวิตไว้ในใจทุกคนสืบไป